Universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini Ninja นะครับผมใน part ที่ สิบ แวว สิบ แววนะเออ <laughs> โอเคหลังจากที่ part ที่ แล้วผมก็ค้างไว้นะครับ เอาเอาแม่งเสือกรู้ละโอเคใน part เอ้ยสัตว์มาจากไหนอ่ะเอ้ยแม่งต้องไต่ละ เอ้ยเอาเหรอ เฮ้ยหลบได้เอ้ยใกล้ๆก็ยิงไม่โดนหลบได้ ให้ตายเหอะ ไม่ถึงฮะ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ใจเย็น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  เฮ้ยต้องไต่กัน เอาเหรอยังพูดไม่จบเลยให้พูดกบจบ <laughs> จบก่อนดิเออ ไอ้ข้างล่างนั้นมันยืนทำอะไรเนี่ย เอ เวลอัพเลยกระเด็นกระเด็นกระเด็นเลยทีเดียว ไม่ต้อง ลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกครับ โอเคนะโอเคเรามายืนพูดกันต่อ หลังจากที่ part ที่แล้วผมเล่นจบไปนะครับเอ้าถ้ามันยังมีเสียงอยู่อะ เหลือตัวอะไรอีกวะไม่มีแล้วนะ หลังจากที่ part ที่แล้วผมก็เล่นจบไปนะก็สั้นๆนะครับผม คลิปนี้ <laughs> มาพูดกันต่อเลย คลิปนี้เราก็เจอบอสพอดีผมน่าจะเจอมันน่าจะเจอบอสแล้วล่ะครับถ้าเข้าประตูนี้ไปนะครับ โอเค part ที่เก้าผมกำลังอัพลง YouTube อยู่นะครับก็ ติชมกันได้และ Subscribe กันได้นะครับผม อย่าลืมไลค์ด้วยนะครับ <laughs> เอาดีวะ มาเลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอา อืม เอาอะไรใส่ดี ลอง นี่ดูครับโอเค เราจะเปลี่ยนมาใช้พลังนี้ดู กระเด็น บอสบอสนอนทำไร หลับครับบอสหลับเลย checkpoint ก่อนนะโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเรากลับมาอีกครั้งนึงครับเมื่อกี้พ่อเรียกนะ โอเคเราจะไปทางไหนประตูทางนี้เปิดได้ประตูทางนี้ล่ะ เปิดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันให้มาทางนี้ครับต้องเชื่อ <laughs> ต้องเชื่อที่มันบอกนะครับผมจะเปิดมั่วจะเปิดซีซัวนะครับ โอเค อ้าว อะไรมูวี่ อ๋อเฮ้ยรู้สึกว่าจะมี ศัตรูใหม่มาฮะ เอาไง เฮ้ยอะไร วาร์ปมาแล้วก็วาร์ปไปสิครับ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะอย่าวาร์ปไปวาร์ปมาดิครับ เฮ้ยสัตว์ เอาไงเอาไง เรารีบไปก่อนดีกว่าครับ ประตูใหม่จะเยอะนะ อย่าตามมานะเว้ย มี checkpoint ได้เว้ยฮะ สัตว์เอาไงวะ โอ้ยกระตุกโอเคไปต่อ อย่าตามมานะอย่าตามมาถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยจ้า ไปไกลๆเลยไป ยิงไม่ได้หรอครับเอ้า โอ้มันมีสายต่อไปอยู่นี่ว่า แป๊บนึงนะครับ โอเคครับเราก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ยสัตว์ใครยิงวะ เอาเอา อุ้ยกระตุก อย่ากระตุกตอนนี้ดีครับ หลับไว้ดีๆนะ เฮ้ยต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน โหแม่งก็จะหลับ ว่าไปว่ามาอยู่ได้ น่ารำคาญนะครับต้องจัดการมันก่อน โอเคเราก็ไปต่อเลยเดี๋ยวเอ๊ะ ออกแล้วไง โอเคครับเราต้องจัดการไอ้ใหญ่ๆกัน หลับครับ โอเคผมมาหลับแล้ว เราก็เลิกเปลี่ยนตัว เช็คเพื่อนกันครับ โอเค เราก็ไปกันต่อเลย ใกล้จะความจริงแล้วเราต้องรีบไปถึงความจริงครับผม สุดแล้วไงสุดแล้วไง แค่แม่งยิงวะเอาเมาส์หันดิหันดิ ต้องยิงไม่ต้องยิง โอเค ไปก่อนเลย เอ้ยอะไรวะเจออีกแล้ว อะไรอะไรก็อย่างนี้อีกแล้ว อุ้ยแม่งต้องให้ทำไงวะ อุ้ย จะทำอะไร เอาไปไป อะไรเนี่ย โอเคครับเราเจอทางไปแล้วครับ โอเคทางนี้บอกว่า ทางนี้เนาะโอเคครับ โอเคเราจะเอ้ยรอดละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หลับครับ เอา โอ้ย โอ้ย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  โอเคเราจะแตะเราเรากลับมานะ โอเคครับเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อกี้ โอเคนี่เราต้องทำอะไรบ้างโอเคเราต้องใช้ ตัวอืม ไม่ไต่ไปข้างบนนั้นสินะ โอเคเราต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ โอ้ย ตกเลย โอ้ใครไม่รู้อะใส่อย่างเดียวครับ หลับครับ ธนูฉันยิงแรงกว่าเฟ้ย ธนู โอเคโอเคไป โอเคคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วย พอดีมันต้องเจอบอสต้องหาทางไปอีกมันจะเจอบอส เฮ้ย เอาอะเอาเอาอะ หลบได้เว้ย หลบไปไหนวะ เอาอะ กลับเลยอย่างรวดเร็ว โอเคครับไปต่อไปต่อ ไปใกล้ๆนี้ก็ต้องใช้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
大音波の術。大音波の術。
หลับครับ เราก็มีสูตรฆ่าแล้วนะไอตัวหอกๆเนี่ยมันจิ้มจิ้มแทงๆอย่างเนี่ย น่ารำคาญมากเลยเฮ้ยเงินอย่าเพิ่งตกเยี่ยม เราไปกันต่อเลยใกล้ถึงบอสแล้วบอสบอส ใกล้ถึงความจริงแล้วถ้าเรา ผมเผลอวิ่งตกไปทำไงวะ อะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันจะไปยังไง โอ๊ยได้อยู่นี่วะ ไปเลยบู๊ขึ้นไปเลย เอา โอเคเราก็มีเรือส่วนตัวอยู่เราก็ไปเลยครับไปเลย เฮ้ยประตูนั้นประตูไปหาบอสใช่ปะ เอาจบเลย <laughs> จบแล้วเดี๋ยวลองกดดูนะครับโอ้เจอบอสเลยครับโอเคเดี๋ยวผมฆ่าบอสก่อนนะครับแล้วค่อยจบคลิปดีกว่า อย่าบอกนะว่าให้สู้ในน้ำเนี่ย โอ้โอ้ โว้ว โว้ โดนตบปิวเลย นี่ผมต้องสู้ยังไง บอสก็ขาใหญ่ใหญ่ ซอยคอยแน่เอ้ย สัตว์สัตว์เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นบอสใจเย็นนะครับใจเย็นครับใจเย็นครับบอส อ่ะ อุ้ยตกน้ำเลย นี่มันต้องให้ค่าบอสไงอ่ะมันบอกอ่ะ เอ้ยสัตว์ เอาไงวะเอาไงวะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
大音波の術。
อืมอืมอืม มันเล่นอย่างไอ้สัตว์ตกอีกแล้ว ใจเย็นดิเออเฮ้ยเสาเสานี้ใช่ไหม เดี๋ยวหานี่ เฮ้ยใจเย็นบอสบอสใจเย็นเฮ้ยสัตว์ เอาอะใครเอาอะ เฮ้ยเอาอะเอาอะเอาอะมาเลย หลบได้เว้ย เอา อ้าวทำไมวะ เจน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  เห็นไหมที่พวกเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ โอ้ไม่ต้องเล่นไงวะ กดเรานี่ว่า เอาไงเอาไงมาเลย ใจเย็นนะครับเจนครับบอสเจนครับ ผมขอตั้งตัวก่อนครับ เฮ้ยสัตว์ไปไหน มานี่ก่อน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  เฮ้ยเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมา เอาเอาแม่งเรือเรือเรือ หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย มาดิมาดิมา เอา เอาแม่งหายไปไหนวะ อยู่นี่นี่เอง เจอมา มา อีทันนะเว้ยทันนะเว้ย ขาสั้นเลยเป็นไงล่ะเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่เอง เจนก่อนเจนก่อน อ้อยสัตว์สัตว์ต้องกินยาก่อนต้องกินยา ไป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 อ่าเดี๋ยวกัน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  แป๊บนึงนะครับ อ่าสุดอร่อย โอเคครับเรามาดูฉากจบของบอสกันดีกว่า <laughs> บอสรออะไรอยู่เหรอ รอตายใช่ปะเอ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยหลบได้อีกแล้วครับหลบได้อีกแล้วครับหลบอีกแล้วครับ หลับครับ หัวหม่งแค่นี้เหรอ ให้ตายเถอะ อ๋อ
よし。
โยชอืม
Move away! You going?
เข้าไปเลย
Where's the captain? I'm
กัปตันอยู่ที่ไหน
here, dear master. Would you like to bless us with your presence?
อืม อืม
Not really. I don't want to. What? You idiot!
หลบยังไงก็เป็นเหมือนเดิมครับ
Young ninjas, I have another challenge for you.
อะไรกันเนี่ย
From the frozen ground, he will rise and fly to the sky.
บอสอีกแล้วเหรอ โอเคครับ ยังไม่ใกล้ความจริงนะ ความจริงน่าจะอีกอยู่นานๆอยู่บอสตัวนั้น บอสตัวต่อไปนี้น่าจะสุดท้ายแล้วแหละนะ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม Goodbye แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ตบปรบมือปรบมือ บ๊ายบาย